สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับการตามหาเหล่าผู้พิทักษ์ของเซนนาลูเชียนและเจ้าหน้าใหม่ พวกเรามาถึงสถานีที่สี่กันแล้วนะกำลังอินสุดๆกันเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลย สถานีต่อไปนั่นก็คือ Ionia หลังสู้กับหมอทมิฬ เหล่าผู้พิทักษ์ก็ต้องเผชิญหน้ากับไอริเลียที่เข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นศัตรู ในขณะที่ไอริเลียปฏิเสธที่จะเชื่อว่ากลุ่มใดที่มีริเวนอยู่จะมีจุดมุ่งหมายที่ดีกับ Ionia แต่ท้ายที่สุดนางก็ตกลงที่จะพาพวกเขาไปหาคาม่าที่แท่นบูชาไร้สิ้นสุด เมื่อมาถึงแท่นบูชา คาม่าเผยให้เหล่าผู้พิทักษ์ได้รู้ว่าวีเอโก้กำลังมาที่นี่เพื่อจะเอาเศษเสี้ยวอีกชิ้นหนึ่งไป และหลังจากมอบหมายหน้าที่ให้พวกเขานำเศษเสี้ยวไปยังป่าแห่งบรรพชน ที่ที่เศษเสี้ยวจะอยู่อย่างปลอดภัย พวกอสูรทมิฬก็เข้ารุกรานผู้พิทักษ์และต่อสู้กับพวกมัน ในขณะที่คาม่าหนีไป และเหล่าผู้พิทักษ์ก็มาถึงหน้าป่า แต่ทว่าคาม่ายังตกอยู่ในความเศร้าโศกจากการที่ไม่ได้เข้าไปขัดขวางตอนเหล่า Ionia สิ้นชีพ แม้เธอจะรอดชีวิตจากความพินาศครั้งแรกของ Ionia แต่ในท้ายที่สุดคาม่าก็ศิโรราบต่อความเสื่อมทรามของวีเอโกและโอนเอนไปกับความมุ่งมั่นของเขา สุดท้ายนางถูกครอบงำ และเมื่อจิตวิญญาณแห่ง Ionia สูญจากทวีปแล้ว ชาว Ionia ก็ต้องรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้ว่าคาม่าจะพยายามนำวิญญาณของคนนับล้านไปสู่จุดจบที่แสนน่ากลัวก็ตาม แต่เหล่าผู้พิทักษ์ก็สามารถชำระล้างคาม่าได้ชั่วขณะ ก่อนที่นางจะกลายร่างกลับ นางได้อธิบายว่าเศษเสี้ยวแต่ละชิ้นคือส่วนหนึ่งของอีโซ และเวียโกก็ตั้งใจจะรวมพวกมันเข้าด้วยกันเพื่อนำคนรักที่หายไปของเขากลับคืนมา เมื่อพวกอสูรทมิฬมาถึง เหล่าผู้พิทักษ์ก็หนีเข้าไปในป่ากันแล้ว จิตวิญญาณของ Ionia และเวทมนต์แห่งป่าช่วยปกป้องเหล่าผู้พิทักษ์จากศัตรูของพวกเขาท่ามกลางความนิ่งสงบ เซนนาครุ่นคิดถึงความเชื่อมโยงที่นางมีต่ออีโซ จากนั้นเวโก้ก็มาถึงทำให้ผืนแผ่นดินวุ่นวายและขโมยเศษเสี้ยวไป หลังจากการล่มสลายของ Ionia แกรนด์เทมเพิล ไอริเลียไม่สามารถยืนเฉยได้ในขณะที่บ้านของเธอถูกแบล็กมิสทำลายล้าง เธอขอเข้าร่วมกับเซนติเนลและต่อสู้กับลูเนชั่นในฐานะหนึ่งในสหายของพวกเขา ไอริเลียเข้าใจดีถึงภัยคุกคามที่ลุนคาม่าก่อขึ้น และเธอจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะช่วยจิตวิญญาณแห่ง Ionia ได้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการตามหาเหล่าผู้พิทักษ์คนที่สี่ แต่เหมือนว่าเวโก้ก็มีสมาชิกเพิ่มมาพอๆกับเราเลยนะเนี่ย ใกล้มาถึงครึ่งทางแล้วนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเหตุการณ์ตรงไหนเนี่ยก็สามารถเม้นถามกันได้เลยนะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทาง Infinity เนี่ยก็มี Facebook Fanpage แล้วไปกด follow กันหรือยัง และสุดท้ายก็อย่าลืมเตรียมรอดู part ต่อไปกันด้วยล่ะ